ตอนนี้เราอยู่กันที่ก๋วยเตี๋ยวเรือจ้าวคุณสมุทรปราการจ้า ในนี้คือแบบว่าเต้าหู้อร่อยมาก อันนี้ข้าวหน้าหมูออนเซ็น ยำกากหมูก็อร่อย เต้าหู้คัสตาร์ด อันนี้เป็นหม้อไฟจ้า ชิมกันเถอะ อืมคัสตาร์ด
ร้อน ร้อน
ร้อนเออคัสตาร์ดมากเลยจริง อร่อย หอมก็
ปรุงไหมผมไม่ปรุงละ แกงปรุง
แบบว่าร้อนมาก อืม ข้าวหมูออนเซ็น ทุกคนแบบว่าไม่กินตับเหรอ น้องหน่อยเอาหมูออนเซ็นปะ
เป็นหมูกัน
อืมนี่ไง นิ่ม นิ่มมากเลยนุ่ม แล้วก็หอมซีอิ๊วด้วย
เส้นไงปลา
หอมซีอิ๊ว <coughs> ชาเขาก็อร่อยนะเขาเหมือนแบบแบบเป็นเหมือน feel ชาใต้เนาะน้องหน่อยเนาะ อร่อย บอกต่อเลยจริง แล้วเขาก็มีน้ำแปลกๆด้วยน้ำลูกเกดสีทอง
เกล็ดสีทอง
อืมน้ำลูกเกดสีทอง
เหมือนน้ำใยอ่ะ
อืมหนูว่าน่าจะเหมือนลำไย
เขาก็สีทองทองสีเหลือง
เดี๋ยวเรามากระแทกไข่ออนเซ็นกัน เราปล่อยจนมันสุกจนมันแบบว่ามันเป็นออนเซ็นเนาะ นึกว่าจะเยิ้ม แต่อร่อย
เดี๋ยว กับหมูต้องแช่แบบเนี้ย
อันนี้บอกกากหมูไม่มีแรงเคี้ยวอยู่คนเดียว
อ้าวก็มีกับหมู
ยำกากหมู อร่อย ชิมน้ำก๋วยเตี๋ยวจริงๆน้ำต้องปรุงอะนะ
น้ำไม่ได้ปรุง
อืม
ต้องกินไว้สักพักข้างล่างมันถึงจะนิ่ม
อืม
แช่น้ำนั่นไง แช่ยังไงนั่นน่ะลองเดี๋ยว ไม่แข็งแล้ว อันล่างๆอ่ะ โดนน้ำยัง
อืม อร่อยมาก น้ำแบบ ก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเรือแบบอร่อยอะ คือไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ข้นไปเนาะ แล้วก็ไม่เหลวไป อร่อยกำลังดีแล้วหมูนุ่มมาก ลูกชิ้นคือดี ไม่ใช่อะไรนะมากินแล้วครั้งหนึ่ง อืม กินลูกชิ้นให้ดู ฟิลเตอร์เลย หมูเด้ง อร่อย ไม่ใช่หมูเด้งนะลูกชิ้น อร่อยแบบมันเด้งสู้ฟันมากเลยอ่ะ อร่อยมาก ไปกินต่อก่อนนะ บ๊ายบาย